ย้อนกลับไปเมื่อปี 2558 ถึง 2561 กำลังไฟฟ้าสำรองเพิ่มขึ้นจาก 29% เป็น 39% แต่ค่าไฟฟ้าลดลงค่ะจากหน่วยละ 3 บาท 86 สตางค์เหลือหน่วยละ 3 บาท 60 สตางค์ ปี 2565 กำลังไฟฟ้าสำรองลดลง 36% จาก 41% ในปีก่อนหน้า เพราะเศรษฐกิจยังไม่ฟื้นตัวจากโควิดแต่ค่าไฟกลับพุ่งสูงขึ้นไปถึงหน่วยละ 4 บาท 69 สตางค์ เพราะเกิดวิกฤตพลังงานจากสงครามรัสเซียยูเครน ทำให้ก๊าซแพงมาก และปีนี้กำลังไฟฟ้าสำรองลดลงมาอยู่ที่ 30% แต่ค่าไฟยังอยู่ที่ 4 บาท 15 สตางค์ ดังนั้นกำลังไฟฟ้าสำรองนะคะไม่ใช่ปัจจัยที่ทำให้ค่าไฟฟ้าถูกหรือแพงค่ะ ค่าไฟแพงยังไม่จบเพียงแค่นี้ติดตามได้ในตอนต่อไปค่ะ